ปัญญา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะพล พิมพ์พงษ์ โตขึ้นอยากเป็นทหารครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์ โอโน่ครับ ชื่อเล่นโอโน่ครับ อยากเป็นชาวไร่ครับ
นะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเรียนเรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ก็จะมีสัตว์จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วครูจะให้พวกเธอน่ะทำ mind mapping ทำแผนผังเพื่อสรุปใจความสำคัญคะ อีกนิดนึงค่ะ นะคะลูก ครูให้พวกเธอทำแผนผังนะคะ การดำรงชีวิตของสัตว์นะคะลูก เห็นไหมคะ จะให้แบ่งกลุ่มออกเป็นหญิงและชายนะคะ แบ่งกันเป็นสองกลุ่มนะ แล้วครูจะมีตัวอย่างให้พวกหนูดูแล้วให้มานำเสนอหน้าชั้นเรียนเนาะ โอเคค่ะ แบ่งกลุ่มเลยค่ะ แปะประจำให้พวกหนูตัดแปะเวลาพวกหนูเขียน mind map แล้วก็แปะว่าอันไหนสัตว์มีกระดูกสันหลัง อันไหนไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ รับไป อันนี้ตัดรูปไว้เลย เขียนตัดรูปไว้เลยนะคะ
ถึงไหนแล้วครับ ถึงไหนแล้วครับ ถึงสัตว์ใดแล้วครับ สัตว์เลือดเย็นแล้วเนาะ โอเค สู้ๆ ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ กลุ่มพวกเราชื่อวัยรุ่นวุ่นวายกลุ่มที่ 1 เราจะมานำเสนอการดำรงชีวิตของสัตว์ สัตว์มีกระดูกสันหลัง ม้า ปลา งู คางคก คน ไก่ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปู ไก่ นกเพนกวิน ค้างคาว คน พะยูน กลุ่มพวกเราขอจบการเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มวัยรุ่นทอดัง จะมาสรุปการดำรงชีวิตของสัตว์ สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง